สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่าค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่อยุธยานะคะ เรามากันที่ตลาดโก้งโค้ง แต่เราจะไปหาคำตอบกันว่าทำไมชื่อตลาดจะต้องโก้งโค้ง แล้วก็ ตลาดโก้งโค้งเนี่ยคนเยอะมากทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ พอเราเข้ามาในตลาดนะคะ เราก็จะเจอกับร้านค้ามากมายนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะอยากรู้อย่างแรกเนี่ยก็คือมาหาคำตอบกันก่อนว่าทำไมตลาดนี้เนี่ยจะต้องชื่อว่าตลาดโก้งโค้ง รบกวนคุณพี่นะคะ คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อบัวค่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะพี่บัว เดี๋ยวขอถามพี่บัวเลยแล้วกันค่ะ ว่าทำไมถึงจะต้องเป็นตลาดโก้งโค้งคะ
ตลาดโก้งโค้งนะคะ แต่เดิมมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะ แต่ว่ามาสูญสลายไปตอนสมัยที่กรุงแตกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปี 2549 เนี่ยก็คุณนภาพรก็ได้ริเริ่มที่จะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ที่เรียกว่าตลาดโก้งโค้งเนี่ยแต่เดิมตรงนี้เป็นด่านขนอนนะคะ ก็มีการทำมาค้าขายมาแต่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วแม่ค้าที่มาขายของเนี่ยจะนั่งอยู่กับพื้น แล้วลูกค้าที่มายืนซื้อเลือกซื้อสินค้าเนี่ยด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนก็จะโก้งโค้งโน้มตัวไปซื้อสินค้า ก็เลยเรียกกันว่าตลาดโก้งโค้งค่ะ
ชัดเจนไหมคะทุกคน เราก็รู้แล้วเนาะว่าที่มาที่ไปของตลาดโก้งโค้งเนี่ยก็คือว่าแต่ก่อนเนาะสรุปก็คือเราจะต้องแบบโก้งโค้งไปเพื่อที่ว่าจะซื้อสินค้าด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะก็เลยได้ชื่อนี้มา ยังไงก็ต้องขอบคุณคำตอบสำหรับพี่บัวมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ฉันไหว้เจ้าค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเรามาที่นี่ตลาดโก้งโค้งเนี่ยก็คือเราจะมากินนะคะแล้วก็จะมาเดินเที่ยวตลาดกันนะคะซึ่งเป็นตลาดพื้นบ้านของชาวพระนครศรีอยุธยานะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตลาดนี้เนี่ยมีขายขนมนะคะหรืออาหารอะไรบ้างแล้วก็ของพื้นบ้านแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไรโอเค มานี่ก่อนเลยเห็นเลยร้านแรกมา เหมือนว่าตลาดนี้ค่ะเขาจะใช้วัสดุที่แบบเหมือนเป็นธรรมชาติอะนะคะก็คือจะงดโฟมไหมคะแต่ว่าก็อาจจะมีถุงพลาสติกบ้างเพื่อการแบบว่าถือที่แบบสะดวกเนาะเดี๋ยวซื้อขนมครกเลย1ชุดค่ะ คุณป้าคะหนูขอสอบถามหน่อยค่ะว่าคือเท่าที่สังเกตมาเนี่ยก็คือจะเห็นว่าแม่ค้าทุกร้านใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยคือมันเป็นธีมหรือว่ามันเป็นยังไงอะคะ
เป็นชุดของโก้งโค้งเขาค่ะ
อ๋อ
ใครมาขายของในนี้ต้องใส่ชุดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วเวลาลูกค้ามาก็จะได้ไม่สับสนว่าทำไม มันไม่เหมือนกันไง
อ๋อ ใครเป็นแม่ค้า ใครเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของทางตลาดนี้เลยนะคะ ที่ว่าแม่ค้าทุกคนนะคะ ที่อยู่ในตลาดนี้เนี่ยก็คือจะใส่สีเสื้อเหมือนกัน สีนี้โดยเฉพาะเลยไหมคะ
ใช่ใช่สีนี้โดยเฉพาะค่ะ
อ๋อสีนี้โดยเฉพาะ อ๋อ นอกจากแบบว่าจะขายของกินอร่อยแล้วเนี่ย ก็คือตลาดเนี่ยก็ยังมีเอกลักษณ์ในการที่ใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือแยกออกอะอย่างงั้นเขาก็แยกเอออกแหละว่าเอเป็นลูกค้าแน่นอนเพราะเอไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้ อันนี้ก็เป็นขนมฝักบัวแต่ว่ามีกล้วยหอม อ๋อ กล่องละ 20 บาท มีทั้งหมด 4 ชิ้น ราคาเบามาก ความกรอบแล้วก็ความนุ่มตรงกลาง เลิศค่ะ อร่อยค่ะคุณพี่ <laughs> ร้านติดกันเลยค่ะทุกคน เมื่อกี้พี่เขายื่นหนมเบื้องมาให้เราชิมนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะสั่งพี่เขานะคะ แปลกมากเหมือนกันไม่ค่อยเห็น ขนมเบื้องชาโคค่ะ 1 ชุด ขนมบ้าบิ่นน่ากินมากเลยค่ะ ทำสดๆตรงนี้แล้วก็กินสดๆร้อนๆได้เลย กล่องละ 20 อันนี้นะคะก็คือจากมองแล้วเนี่ยเดินคร่าวๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นตลาดที่เราสามารถเดินได้ทั้งวันเลยเนาะทั้งชิมแล้วก็ทั้งเป็นของใช้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตลาดที่เหมือนคล้ายๆกับการรวมวัฒนธรรมนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่ว่าเดินเฉยๆเนาะก็คือมีวัฒนธรรมอะไรให้เราแบบดูเรื่อยๆก็คือขนมไทยเอ่ยอาหารอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปกินกันต่อเลยค่ะ เรามาถึงร้านร้านหนึ่งซึ่งสีสันขนมเนี่ยดึงดูดมาก เดี๋ยวเราเห็นเขาเขียนว่าขนมไหมฟ้าเดี๋ยวเราถามดีกว่าค่ะว่าขนมไหมฟ้าเนี่ยคือยังไงคือเอกก็ไม่ได้รู้จักแบบ สนิทนะ
ขนมไหมฟ้าหรืออีกชื่อหนึ่งหนวดมังกรนะคะ เส้นไหมนี้ทำจากน้ำผึ้งใส่ไส้ด้วยเม็ดมะม่วงถั่วและงานะคะ ออกมาหน้าตาอย่างนี้ถ้าทานเลยมันจะเหนียวนุ่ม ต้องค่อยๆยืดแบบชีสแต่ถ้าเราแช่เย็นแล้วเส้นมันจะฟูขึ้นมันจะกรอบนะคะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูตอนเขาดึงน้ำตาลเนี่ยดูน้ำผึ้งเขาดึงน้ำผึ้งแต่หนูจะชิมเลยนะคะ ว่าขนมเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่เอามากวนกับแป้งนะคะ น้ำข้าวเจ้าน้ำข้าวโอ๊ตได้มาเป็นส่วนผสม เราก็นำก้อนน้ำผึ้งเนี่ยมาดึงในแป้งข้าวโพด วิธีการทำเริ่มจากหนึ่ง เส้นช้าๆค่ะ วิธีการทำเหมือนบะหมี่ เริ่มจาก1ทบเป็น2ทบ2ทบเป็น4ทบ4ทบเป็น8ทบ ทบเรื่อยๆทบมาทบไป เริ่มทบเยอะขึ้นเยอะขึ้น ขนมไหมฟ้าเนี่ยเป็นขนมดั้งเดิมของประเทศจีน สมัยราชวงศ์ซ่ง ทำถวายฮ่องเต้ ฮ่องเต้กินแล้วอุทานว่าหนวดมังกร เพราะกินแล้วลักษณะคล้ายหนวดติดปาก ต่อมานะคะ ต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆสามัญชนถึงได้กิน เมื่อก่อนจะได้กินเฉพาะฮ่องเต้เท่านั้นเนี่ยใช่ แล้วค่ะ ก็จะได้เป็นเส้นไหมอย่างนี้นะคะ
และเราก็จะได้เป็นเส้นไหมแบบนี้เลยเป็นหมื่นเป็นพันเส้นนะคะจากก้อนน้ำผึ้งนะคะ
เอามาใส่ไส้เม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงแล้วก็งาขาวเป็นไส้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พัน อันนี้เสร็จแล้วค่ะทานได้เลย วิธีทานตอนนี้ก็คือดึงเส้นไหมออกช้าให้เหมือนชีสจะได้ไม่ติดฟัน
เดี๋ยวเราจะมาชิมตามวิธีที่พี่เขาบอกเลยว่า อ๋อให้กินสดๆเลยเหรอคะโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องม้วนลูกดึงแล้วยืดอย่างนี้นะคะ เอียงข้างๆมันจะเห็นวิธีสุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้าเอียงข้างมันจะเห็นวิธีใช่ค่ะนั่นแหละเอามือืน้องไว้นิดนึงนะคะลูก
อ ม อืม
หวานมากไหมคะ อมไว้ก่อน ค่อยๆอมไว้ ใหม่มันจะละลาย
อืม ไม่หวานมากนะคะรู้สึกว่ารสชาติแบบพอดีแล้วก็ อร่อยอะค่ะ ไส้ข้างในก็คือมันๆกรุบๆเยี่ยมค่ะ นอกเหนือจากของกินนะคะตลาดนี้เนี่ยก็มีของสินค้าโอท็อปเนาะเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นสินค้าโอท็อปยาวไปเลยก็คือทำให้เราแบบว่าได้ช็อปได้ใช้นะคะเสื้อนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนี้ค่ะเพิ่งเปลี่ยนก่อนเข้ามา ผลไม้จ้าสดๆใหม่ๆมาจากสวนเลยนะเอาอะไรไหม เป็นแม่ค้าหน่อยชอบ ตะกร้าหวายนะคะขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงแล้วที่นี่นะคะก็เป็นสินค้า handmade ทำมือ แล้วก็ ราคา150 บาทใบใหญ่มากเดี๋ยวเอ๋จะเอาจัดไป1ใบนะคะไปใช้ที่บ้าน150 บาทเอาใบนี้ละกัน ตลาดนี้คุ้มค่ามากนอกจากมาแล้วจะกินอิ่มแน่นอนแล้วเนี่ยก็คือได้ของใช้นะคะที่เป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็สินค้าพื้นบ้านนะคะช่วยชาวบ้านด้วยค่ะ คืออันนี้คั่วกับความร้อนจากถ่านเลยอะคะ หายากนะคะกับการที่คุมอุณหภูมิถ่านแล้วก็คือต้องชำนาญจริงๆที่จะทำขนมออกมาได้แบบ สม่ำเสมอกันไม่มีไหม้เลยอะค่ะ มืออาชีพมากเดี๋ยวอันนี้ขอซื้อหวานน้อย1ถุงนะคะ เอากลับไปฝากที่บ้านค่ะ
ขนมทำเองค่ะ ได้มีโอกาสทำเสวยพระเทพค่ะ
อ๋อในภาพนะคะทุกคน ขนมนี้นะคะร้านอ้ายจุกนะคะ ได้มีโอกาสทำถวายนะคะสมเด็จพระเทพของเรานะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มกินขนมกันแบบว่าเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเดินดูว่าจะให้เรากินทุกร้านมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนแต่คือว่าเราก็อยากกินนะจริงๆมันน่ากินไปหมดเลยอะ อันนี้นะคะก็เป็นขนมถ้วยที่เขาทำสดๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งกินนั่งแคะสดๆเลยค่ะ อันนี้เอาถาดหนึ่งค่ะ ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยนะทุกคนน่ากินมาก กินแล้วนะ ละลายไปเลย ฟันยังไม่โดนกับขนมเลยละลายไปแล้ว อร่อยและไม่หวานมากด้วยนะคะ อันนี้มีทั้งหมด3 คู่ 6 ฝานั่นแหละค่ะ20 บาท อุ่นๆ เพราะว่า เขาเพิ่งเอาขึ้นมาจาก ซึ้งอะค่ะ ทุกคนคะวันนี้ก็กินกันไปเต็มที่แถมยังได้ของใช้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พอแค่นี้ก่อน คือที่นั่งอยู่ตรงนี้คือลุกไม่ไหวอิ่ม เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดแล้วก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องเฮียนพ Channel แล้วก็รายการเฮียใช้มาเล่าค่ะ บ๊ายบาย ตลาดโก้งโค้งนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตลาดเนี่ยเปิดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ค่ะ และวันนักขัตฤกษ์นะคะ เปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ